สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำวุ้นกะทิใบเตยหน้าฝอยทองทำลงในถาด 11 คูณ 11 นิ้ว สูตรนี้ทำกินทำขายได้นะครับ วิธีทำง่ายๆ เริ่มต้นขั้นตอนแรกแจ็คจะทำวุ้นกะทิใบเตยก่อน ให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟนะครับ เทน้ำเปล่าลงไป 500 มิลลิลิตร แล้วตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้ละลายเข้ากันแล้วแช่ทิ้งไว้ 10 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ เวลานำไปต้มผงวุ้นจะละลายง่าย ไม่เหลือเป็นเม็ดๆ และนี่คือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้วุ้นของเราไม่คายน้ำ พอครบ 10 นาทีให้เราคนเล็กน้อย ผงวุ้นจะได้ไม่นอนก้นครับ แล้วก็จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆให้ผงวุ้นละลาย ตอนนี้ผงวุ้นละลายหมดแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป 300 กรัม ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายแล้วให้เราใส่กะทิกล่องลงไป 500 มิลลิลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันให้กะทิมีความร้อน ไม่ต้องถึงขั้นเดือดนะครับ ทีนี้ใส่น้ำใบเตยคั้นสดลงไป 200 มิลลิลิตร คนให้เข้ากันสักครู่ก็ปิดแก๊สได้แล้วครับ ให้เรานำมาเทใส่ถาด 11 คูณ 11 นิ้ว สูง 1 นิ้วครึ่งนะครับ ใครไม่มีถาดก็ให้ใส่พิมพ์ซิลิโคนได้ครับ พอเทเสร็จแล้วถ้าเกิดฟองแบบนี้ให้เราช้อนฟองออกด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาทำวุ้นชั้นที่ 2 ได้เลยครับ ให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป 1 ลิตร ตามด้วยผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้ละลายเข้ากันแล้วแช่ทิ้งไว้ 10 นาที พอแช่ครบ 10 นาทีแล้วก็ให้เราจุดไฟขึ้นมาครับ ใช้ไฟกลาง คนให้ผงวุ้นละลาย พอผงวุ้นละลายหมดแล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป 300 กรัม แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายครับ พอละลายแล้วปิดแก๊สยกลงได้เลย วุ้นชั้นแรกในถาดของเราเริ่มเซตตัวแล้วนะครับ นี่ครับ แค่พอหน้าตึงๆ อย่าให้วุ้นชั้นแรกแข็งนะครับ ไม่เช่นนั้นทำเสร็จออกมาแล้วตัววุ้นจะลื่นหลุดออกจากกัน ให้เราเทวุ้นใสร้อนๆผ่านกระบวยลงไปแบบนี้นะครับ วุ้นชั้นแรกของเราจะได้ไม่ทะลุ ใส่แค่นี้พอครับ ใส่วุ้นใสลงไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อน ทีนี้ก็ใส่ฝอยทอง ฝอยทองที่แจ็คใช้ในวันนี้นะครับ 200 กรัม กระจายกระจายใส่ให้ทั่วๆถาดเลยครับ แล้วก็เทวุ้นใสลงไปให้หมด เกลี่ยเกลี่ยฝอยทองด้วยนะครับ ให้สวยงาม พอเกลี่ยเสร็จแล้วให้เราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยครับ รอให้วุ้นเซ็ตตัว ตอนนี้ก็ผ่านไป 2 ชั่วโมงครับ วุ้นของเราเซ็ตตัวแข็งดีแล้ว ตัดออกจากถาดได้เลยครับ สูตรนี้เป๊ะมากๆเลยนะครับ ตัววุ้นไม่คายน้ำและไม่ลื่นหลุดจากกัน รสชาติก็อร่อยมาก อยากให้ทางบ้านเอาสูตรนี้ไปทำกินทำขายกันนะครับ วิธีทำไม่ยาก ไม่ต้องเสียเงินเรียน ไว้แจ็คจะมาแจกสูตรวุ้นถาดอีกเยอะๆนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ